เบิร์ด ธงไชย อาลัยพรศักดิ์ ส่องแสง สามสิบ ปีไม่เคยลืมสาวจันทร์กั้งโกบ เบิร์ด ธงไชยอัดคลิปอาลัยพรศักดิ์ ส่องแสง เผย สามสิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยลืมสาวจันทร์กั้งโกบ กับประสบการณ์ดีๆบนเวทีคอนเสิร์ตที่ร้องด้วยกัน จากกรณีข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ เมื่อนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง พรศักดิ์ ส่องแสง เสียชีวิตอย่างสงบในวัย หกสิบ ปีซึ่งเมื่อครั้งหนึ่ง พรศักดิ์เคยขึ้นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ ประชันกับนักร้องชื่อดังเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ คอนเสิร์ตสองคนสองคม เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ สนามกีฬาหัวหมาก ล่าสุด เบิร์ด ธงไชยได้โพสต์ข้อความอาลัยพรศักดิ์ ส่องแสง โดยระบุว่าแม้ว่าวันเวลาจะผ่านมากว่า สามสิบ ปี เบิร์ดก็ไม่เคยลืมสาวจันทร์กั้งโกบ กับประสบการณ์ดีๆบนเวทีลูกทุ่งหมอลำกับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงครับด้วยความอาลัยยิ่ง นอกจากนี้เบิร์ด ธงไชยยังได้โพสต์คลิปในคอมเมนต์ พูดถึงพรศักดิ์ ส่องแสงว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ แฟนเพลงทุกคนเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เบิร์ดตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงความเสียใจกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็มีแฟนเพลงของคุณพรศักดิ์ ส่องแสงทุกคน ญาติพี่น้องของคุณพรศักดิ์ ส่องแสงทุกคน ครอบครัวของคุณพรศักดิ์ ส่องแสงทุกท่านนะครับ เบิร์ดในฐานะของผู้ที่เคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงนะครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ส่องแสงอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้เบิร์ดได้ร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ ส่องแสง ทำให้เบิร์ดได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่ดีอยู่บนเวที ทำอย่างไรให้คนอื่นมีความสุขครับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ขอให้ผลบุญที่คุณพรศักดิ์ ส่องแสงได้ทำไว้นะครับ ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ ส่องแสง ให้อยู่ในที่ที่ดี ให้อยู่ในที่ที่มีความสุข ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้ามารับคุณพรศักดิ์ ส่องแสงไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะครับขอให้บุญที่คุณพรศักดิ์ ส่องแสงได้ทำเอาไว้ ทำให้พวกเราทุกคนมีความสุข ขอกลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ ส่องแสง ให้มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ เบิร์ดกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ส่องแสง แทนน้องๆทุกๆคนด้วยครับ และตัวเบิร์ดเองด้วย กราบขอบพระคุณครับ เบิร์ดขอลาคุณพรศักดิ์ ส่องแสงตรงนี้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด